21 กฎการตั้งเป้าหมายที่ใช้ได้ตลอดชีวิต กฎข้อที่ 11 เป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการของคุณ จงเป็นทั้งหมดที่คุณควรเป็น ตลาดจะยอมจ่ายรางวัลชั้นเลิศให้กับการกระทำที่เยี่ยมเท่านั้น รายได้ของคุณจะถูกกำหนดโดยองค์ประกอบ 3 อย่าง อย่างแรกคือสิ่งที่คุณทำ อย่างที่ 2 สิ่งที่คุณทำทำได้ดีแค่ไหน อย่างที่ 3 สิ่งที่คุณทำไม่มีใครแทนที่คุณได้ คนประสบความสำเร็จสูงสุดเขาจะตัดสินใจทำสิ่งนั้นให้ดีเลิศ ถ้าทำทั้งทีต้องทำให้ที่สุดแล้วก็เป็นที่หนึ่งนะคะ เขาตัดสินใจที่จะ ยอมจ่ายทุกอย่าง เสียสละทุกอย่างและลงทุนเวลาที่จำเป็นในการทำให้ตัวเองเก่งในวงการที่พวกเขาเลือก สายตาอย่างลึกที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครดีกว่าคุณ และก็ไม่มีใครฉลาดกว่าคุณ คนเราแค่ดีกว่าหรือฉลาดกว่าในมุมต่างๆที่แตกต่างกันเท่านั้น นอกจากนี้ทักษะในการทำธุรกิจทุกอย่างค่ะ สามารถเรียนรู้กันได้ คนที่กำลังทำธุรกิจบางอย่างได้ดี อาจเป็นเพราะพวกเขาได้เรียนรู้ทักษะที่สำคัญ บวกกับทักษะอื่นๆมาก่อนหน้าคุณ ถ้าคุณไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผู้อื่นประสบความสำเร็จ มันย่อมหมายความว่าคุณยังไม่ได้เรียนรู้ทักษะเหล่านั้นสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้ กฎเหล็กของการพัฒนาตัวเอง การจะบรรลุอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยได้มาก่อน คุณต้องเป็นคนที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อคุณตัดสินใจที่จะเป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดในวงการ คำถามเดียวที่คุณจะต้องตอบก็คือ ฉันจะบรรลุมันได้อย่างไร คุณต้องโฟกัสจดจ่อทำแล้วก็หาทางชนะนะคะ ทำจนประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ทรัพย์สินนั้นมีค่าหรือเสื่อมค่า ระดับความรู้และทักษะที่คุณมีนั้นกำลังจะล้าสมัย หรือสามารถ ใช้ในการหาเงินสมัยก่อนนะคะ คือการหาเงินเนี่ยความสามารถในการหาเงินในสมัยก่อนค่ะ มันอาจจะไม่ work ในยุคนี้ในสมัยนี้แล้วก็ได้ มันจะมีค่าหรือเสื่อมค่า ก็ขึ้นอยู่กับว่าวันเนี้ยคุณยกระดับให้มันดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่าปล่อยให้มันล้าสมัยไปเฉยๆแบบนั้นแหละ แยกแยะความรู้ที่คุณจำเป็นต้องมี คุณควรตั้งคำถามให้กับตัวเองค่ะว่า ความรู้ทักษะข้อมูลอะไรบ้างนะ ที่ฉันจำเป็นจะต้องมี เพื่อเป็นผู้นำในวงการของฉันในระยะเวลาอีกหลายปีข้างหน้า นึกภาพจินตนาการนะคะว่าผลลัพธ์ภายใน 3-5 ปีข้างหน้าค่ะ คุณจะเป็นคนเก่งที่สุด เงินรายได้แต่ละเดือนสูงสุดหลักล้าน สูงสุดในวงการของคุณ คุณต้องทำอย่างไร วางตัวอย่างไร และให้กลับมาที่จุดเริ่มต้นในวันนี้ค่ะ ว่า เราจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม และเราจะต้องบรรลุอะไรเพื่อให้ไปถึงจุดจุดนั้นค่ะ ขยับขยายอาชีพการงาน งานทุกงานล้วนประกอบไปด้วยด้านที่ให้ผลลัพธ์สำคัญ 7 ด้านด้วยกันนะคะ อย่างยกตัวอย่างเรื่องของการขาย การขายเนี่ยองค์ประกอบที่ทำให้ประสบความสำเร็จนั่นก็คือ 1 ค่ะ การแสวงหาลูกค้า 2. การสร้างมิตรไมตรีสร้างสารสัมพันธ์ อันที่ 3 ค่ะ การแยกแยะความต้องการของลูกค้า อันที่ 4 การนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า ข้อที่ 5 ค่ะ การตอบข้อคัดค้าน การตอบข้อโต้แย้งนั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 การปิดการขาย และข้อที่ 7 สำคัญมาก นั่นก็คือการขายซ้ำให้ลูกค้าเก่าที่พึงพอใจค่ะ และที่สำคัญเราจะให้ลูกค้าเก่านะคะ ช่วยให้บอกต่อลูกค้าใหม่ และก็จงพัฒนาและขยายงานของคุณออกไปให้ได้มากที่สุดค่ะ ทำการวิเคราะห์ 360 องศา ในการวิเคราะห์แบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการให้ผู้อื่นประเมินเรา ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้างาน เป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้บริหาร เราจะรู้ข้อบกพร่องของตัวเองและจุดปรับแก้ไข จากการ feedback จากเพื่อนร่วมงานนั่นเองค่ะ เป็นการวิเคราะห์และพัฒนาตนที่ดีที่สุดมากๆเลยนะคะ จะได้รู้จุดอ่อนของตัวเองโดยการทำแบบสอบถามก็ได้ค่ะ แล้วให้เพื่อนนะคะทำแบบสอบถามให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องระบุชื่อค่ะ เราจะได้รู้จุดบกพร่องของตัวเราเองแล้วนำมาปรับนำมาแก้ไขนะคะ จงตั้งใจเรื่องที่จะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นให้เป็นเป้าหมาย เมื่อคุณกำหนดด้านที่ให้ผลลัพธ์สำคัญที่สุดที่คุณต้องการ และอยากจะพัฒนามากที่สุดได้แล้ว จงตั้งมั่นให้มันเป็นเป้าหมายค่ะ วางแผน กำหนดมาตรฐาน กำหนดเส้นตาย จากนั้นก็ลงมือพัฒนาตนเองในด้านนั้นๆทุกวัน ใน 1 อาทิตย์ ใน 1 เดือน หรือใน 1 ปีนะ ถ้าเราพัฒนาไม่หยุดค่ะ คุณก็จะเก่งขึ้น ดีเยี่ยม แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆค่ะ การยอมรับตัวเองอย่างที่เป็น คุณเกิดมาพร้อมกับทักษะความสามารถ แนวโน้ม ความเข้มแข็ง ความ อ่อน เขาเรียกว่าความ ทะเยอทะยานนะคะ มีพรสวรรค์ มีความเป็นธรรมชาตินะคะ สิ่งเหล่านี้แหละนะที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่วัยเด็ก และมักจะเห็นเด่นชัดในช่วงที่เราอยู่วัยรุ่นนะคะ ที่กล้าแสดงออก มันไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะในชีวิตคุณ สำคัญคือคุณต้องแยกแยะค่ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณเก่งจริงๆ แล้วก็อะไรคือสิ่งที่คุณเก่งได้นะ และทุ่มเท ทั้งกายและก็ใจพยายามทำสิ่งนั้นค่ะ ดึงสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเราค่ะ ให้ออกมาเป็นจุดเด่นให้เป็นเลิศในด้านนั้นๆ วิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนาตัวคุณเองก็คือ การพัฒนาไปในทิศทางพรสวรรค์และความสนใจของคุณ เพราะเราทุกคน เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์และความสามารถพิเศษที่ทำให้คุณแปลกและแตกต่างไปจากผู้อื่นทุกคน พัฒนาพรสวรรค์ของคุณ ทุกคนมีพรสวรรค์ที่มีความสามารถต้องอาศัยความขยันค่ะ คนส่วนใหญ่มักตายไปพร้อมกับความสามารถที่ยังไม่ได้แสดงออกมาให้โลกได้รู้ เศรษฐีที่สร้างตัวเองค่ะ จนร่ำรวยส่วนใหญ่บอกว่า ผมไม่เคยทำงานเลยสักวันในชีวิต สิ่งที่พวกเขาทำก็คือ ค้นหาสิ่งที่พวกเขาทำแล้วมีความสุข แล้วก็ทำสิ่งนั้นได้มากขึ้น ได้มากขึ้น แล้วก็ดีขึ้นไปอีกค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราทำงานที่เรารักเราเหมือนได้พักทุกวันนั่นเองค่ะ แยกแยะพรสวรรค์พิเศษของคุณ วันนี้ก็จะมีวิธีการแยกแยะนะคะ จะมีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ คุณทำอะไรได้ดีที่สุด และมีความสุขมากที่สุด ถ้าคุณมีเงินทองเพียงพอแล้ว คุณจะยอมทำสิ่งนี้โดยไม่เอาค่าแรง มันจะดึงเอาส่วนที่ดีที่สุดของคุณออกมา คุณจะได้รับความพึงพอใจและความสุขอย่างใหญ่หลวงเมื่อคุณได้ทำงานนั้นๆ ยิ่งทำยิ่งภูมิใจต่อให้เราไม่ได้เงินเราก็รู้สึกภูมิใจนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ คุณทำสิ่งนั้นได้ดี คุณจะดูเหมือนมีความสามารถตามธรรมชาติในการปฏิบัติงานนั้นๆ หรือที่เราเรียกกันว่ารู้สึกลงมือทำอย่างหนักโดยธรรมชาตินะ โดยที่เราเนี่ยไม่ฝืนใจตัวเองนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ คุณมีพรสวรรค์พิเศษอะไรนะที่ติดตัวมาที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จตั้งแต่เกิด ตั้งแต่ยังเด็กค่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่คุณมีความสุขกับการทำมันมาตลอด และนำมาซึ่งรางวัลอันยิ่งใหญ่กับคำชมเชยจากผู้อื่น อะไรที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วส่งผลนำให้ชีวิตเราค่ะ ประสบความสำเร็จในวัยผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ คุณเริ่มทำได้ง่าย โดยไม่ต้องไปเริ่มเรียนรู้ใหม่ เริ่มทำได้เลย และคุณก็ทำมันได้ดีอีกด้วย ข้อที่ 5 ค่ะ คุณหลงไหลในสิ่งที่คุณทำ คุณชอบพูดถึงมัน คิดถึงมัน อ่านมัน ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลาเพื่อพัฒนามันให้ดีเลิศที่สุดค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ คุณรักที่จะเรียนรู้กับมัน พร้อมที่จะเก่ง แล้วก็ขยับขึ้นนะคะ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆตลอดชีวิตค่ะ ไม่หยุดการเรียนรู้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ คุณจะทำมันด้วยความสุขจนลืมเวลาไปเลย ยิ่งทำยิ่งติดใจ ยิ่งหลงไหล และก็ยิ่งมีความสุขในการลงมือทำค่ะ พี่ๆลองค้นหาพรสวรรค์ของตัวเองดูนะคะ ทั้ง 7 ข้อนี้นะคะ ถ้าเราเจอแล้วสิ่งนั้นก็คือขุดขึ้นมาค่ะ ให้มันเป็นเลิศที่สุด ให้มันเป็นจุดเด่นของเรานะคะ คุณเกิดมาเพื่อเป็นเลิศ คุณมีพรสวรรค์ตามธรรมชาติที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ หน้าที่ของคุณก็คือพัฒนามันไปตลอดชีวิตของคุณ ทักษะหลายอย่างเป็นสิ่งที่ต้องประกอบกัน มันต้องพึ่งพากันและกัน หมายความว่าคุณต้องมีทักษะอย่างใดอย่างหนึ่งระดับหนึ่งนะ เพื่อใช้ทักษะอื่นๆในระดับที่สูงขึ้น บางครั้งคุณอาจจะต้องเรียนรู้และพัฒนาทักษะที่คุณไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบนะคะ เราอาจจะต้องเรียนรู้สิ่งนั้นนะเป็นพิเศษ แต่มันก็คือราคาที่คุณต้องจ่ายนะ เพื่อให้บรรลุความเป็นเลิศในวงการที่คุณเลือก เราถนัดสิ่งไหนแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนานะคะ เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดด้วย เพื่อเอามาประกอบกัน ก็จะได้เป็นเลิศคูณ2คูณ10นั่นเองค่ะ หลีกเลี่ยงกับดักของการเป็นนักปฏิบัติที่แย่ อย่าปล่อยให้ตัวเองอ่อนหัดทางด้านจิตใจนะ อย่าให้ความอ่อนหัดทางด้านจิตใจ มาฉุดรั้งไม่ให้ตัวเองได้ลงมือทำ เขาเรียกว่าความท้อแท้ที่หัดจนเป็นนิสัย ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีทุน ฉันไม่มีพรสวรรค์ มันเป็นเพียงแค่ข้ออ้างค่ะ ที่จะพยายามหาเหตุผลให้คุณค่ะ ไม่ลงมือทำ หากคุณแน่วแน่ตั้งใจทำอะไรให้สำเร็จ อย่าปล่อยให้ตัวเองมีข้ออ้างค่ะ การฝึกฝนทำให้เชี่ยวชาญ คุณยิ่งฝึกสิ่งที่คุณเรียนรู้มากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมีความสามารถและเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆมากขึ้นเท่านั้น คุณยิ่งฝึกมาก คุณก็ยิ่งมั่นใจมาก และคุณยิ่งเอาชนะความรู้สึกว่าคุณมีทักษะในด้านนั้นไม่มากพอเร็วขึ้น คุณก็จะควบคุมมันได้เร็วขึ้นด้วย เมื่อคุณเสริมทักษะนั้นเข้าไปในกล่องเครื่องมือในสมองของคุณ คุณจะครอบครองมันไปโดยตลอดระยะเวลาที่เหลือในอาชีพการงานของคุณ จงตั้งปณิธานเสียตั้งแต่เดี๋ยวนี้และวันนี้ค่ะ ว่าจะเข้าไปอยู่ร่วมกับ 10% แรกของคนในวงการของคุณ จงพิจารณาดูนะคะว่าพวกเขาเป็นใคร พวกเขาหาเงินได้อย่างไร พวกเขาทำอะไรที่แตกต่างไปจากคุณ จงพิจารณาถึงความรู้พิเศษและทักษะที่พวกเขาสร้างขึ้นมา และตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะสร้างขึ้นมาในตัวคุณเอง ให้จำไว้นะคะว่าทุกสิ่งที่คุณทำได้ในขอบเขตของเหตุผล คุณก็ย่อมสามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีใครเก่งกว่าคุณ ไม่มีใครฉลาดกว่าคุณ ความจริงที่ว่าคนในระดับสุดยอดของวงการคุณนั้น ครั้งหนึ่งพวกเขาไม่ได้อยู่ในวงการของคุณเลยด้วยซ้ำ คือหลักฐานที่พิสูจน์ได้เห็นค่ะ ว่าอะไรก็ตามที่พวกเขาทำสำเร็จ คุณย่อมทำสำเร็จได้เช่นกันค่ะ ถ้าเพียงแต่คุณจะตั้งเป้าหมาย และทำเป้าหมายนั้นให้นานพอ และหนักแน่นพอ มันจะไม่มีขอบเขตจำกัดใดๆ และวันนี้นะคะยังมีเวิร์กช็อปอยู่ 5 ข้อนะคะ ให้พวกเราได้ลอง list รายการนะคะ เกี่ยวกับการเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการของคุณค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ จงตั้งปณิธานตั้งแต่วันนี้ว่าจะเข้าไปอยู่ร่วมกับคน 10% แรกในวงการของคุณ สร้างข้อผูกมัดตลอดชีวิต ว่าจะต้องดีเลิศเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 2 แยกแยะด้านที่ให้ผลลัพธ์สำคัญในงานของคุณ สิ่งที่แน่นอนสุดๆ ที่คุณทำได้ดีเพื่อให้ประสบความสำเร็จในวงการของคุณ ข้อที่ 3 แยกแยะจุดที่อ่อนในทักษะของคุณ และเริ่มโครงการทำมันให้กับตัวคุณเองเพื่อพัฒนาตัวคุณให้เป็นเลิศในด้านนั้นๆค่ะ พัฒนาจุดอ่อนขึ้นมาให้ตัวเองนำหน้าและเป็นเลิศนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ กำหนดความรู้เพิ่มเติมที่คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้เพิ่ม เพื่อก้าวขึ้นไปสู่จุดสุดยอดของวงการของคุณ แล้วก็วางแผนที่จะทำแล้วก็ให้ได้มาซึ่งความรู้นั้นๆค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ อุทิศตนให้กับการเรียนรู้ตลอดชีวิต อ่านหนังสือ ฟังเทป เข้าคอร์สเกี่ยวกับความรู้ในวิชานั้นๆ ในวงการนั้นๆค่ะ เข้าคอร์สแล้วก็เข้าสัมมนาต่างๆ พัฒนาลงมือทำในสิ่งที่คุณเรียนรู้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เรียนรู้แล้วเอาไปลงมือทำทันทียังไงก็ประสบความสำเร็จ ยังไงก็ลองทำเวิร์กช็อปการเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการของคุณนะ 5 วิธีนี้แหละที่จะทำให้พวกเราค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วก็พิชิตเป้าหมายได้ ถ้ามีรุ่นพี่ของเราทำได้ เราเองก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ